เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
18:10 น.โฆษกรัฐบาลเผยนายกรัฐมนตรีสั่งการทุกส่วนราชการรวมกำลังปราบปรามการทำผิดกฎหมายขณะครม.ออกมาตรการเยียวยาเร่งด่วนปรับปรุงเงื่อนไขของโครงการเราเที่ยวด้วยกันเลื่อนการจองที่พักได้ถึงเมษายน 64 18:21 น.กรุงเทพมหานครปรับเข้ม8ด่านตรวจโควิด -19 รอบเมืองขณะเตรียมพร้อมโรงพยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียนตั้งโรงพยาบาลสนาม 18:33 น.ชวนเผยกรรมาธิการจริยธรรมเพิ่งประชุมครั้งแรกสัปดาห์ที่แล้วขณะข้อร้องเรียนปารีณายังไม่มีมาอย่างเป็นทางการย้ำหากมีมูลจะส่งพิจารณาทันที 18:45 น.ผู้อำนวยการสนค.เผยตลาดสินค้าอาหารของไทยในจีนยังดีโดยเฉพาะข้าวแม้มีนโยบายลดการนำเข้าเชื่อผลผลิตจะขาดในอนาคตล่าสุด 18:58 น.กระทรวงการคลังร่วมกับสถาบันการเงินเฉพาะกิจออกมาตรการด้านการเงินดูแลเยียวยาผลกระทบโควิด -19 ช่วยพักชำระหนี้
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup